เด็กกำลังมาดูครับพญานาคว่าอย่างนั้น เอ็นดูเอ็นดู เดี๋ยวพี่ขอถามหน่อยเขาเรียกอะไรนะที่เราดูอยู่ตอนนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย เรียกอะไรครับ
พญานาค
พญานาคอืม
พญานาค
เรียกอะไรพญานาคโอ้ทำไมรู้จักพญานาคด้วย
เอออย่าขึ้นตูดสกปรกหมดแล้วไอ้
สนุกอะไรเนี่ย
ระวังตกลูกระวังตก
นี่
ไม่ต้องเล่นตรงนั้นค่ะน้องไอ้
ตรงนี้พญานาคหรืองูอ่ะ
พญานาคหรืองูพูดใหม่
นะพูดใหม่ดิพญานาคหรืองู
พญานาค
งู
พญานาค พญานาคงูใช่ไหม
เออพญานาคงูเอา เอ็นดูเอ็นดูเด็กๆ
กูจะล้างเสียท้องอย่างไรเราด้วย
ไปยัง
ไปป่ะ
ไป ไปไปทางนี้กลับบ้านแล้ว ไปแล้ว ที่นี่ก็พอ
ช่วง สิบห้านาฬิกานะครับผมนี่ถ่ายเป็นระยะระยะเลย นะครับ เป็นชาวมง พี่หนูมาอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
พี่เอามาถวายบานนึง เป็นสิริมงคลหน่อย
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาเสื้อให้คนละตัวกับแฟนด้วย นะ น้องมาไหมล่ะ
แต่ปานนั้นทูบยังไม่พอเลยเอามาทีละวันละสามมัดสี่มัดห้ามัดก็ไม่พอ แป๊บเดียวหมด เล่นสไลเดอร์กันเลย
กระโดดลงเอ๊ะ
วันนี้มาถวายค่ะ มาแก้
มาแก้บนเลยครับ อ๋อมาแก้บนบนอะไรไว้ครับ
พอดี มาไปรอบแรกแล้วได้โชค
อ๋อมาครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะวันนี้มาถวาย
ครั้งก่อนนั้นนั้นเมื่อไหร่แล้วครับ กี่สัปดาห์มาสองสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ก็กลับมาแก้บน
ไม่ไหว
จังหวัดไหนพี่
อยู่นครไทยค่ะ
อ๋อนครไทยใกล้ๆนี่เอง ชาวมงจะเสียงดังนิดนึงนะ ซุ่มแซวกัน
ใครที่มาใหม่จะสวดพระคาถา เดี๋ยวสวดพร้อมผมได้นะฮะผมจะนำสวดนะครับ ผมจะถวายกรอบรูปด้วยนะครับ ตรงไหนดีดูที่ตรงกลางเนี่ยเนาะได้เลยครับ ทีนี้เนาะเดี๋ยวมัดมัดไป รู้สึกที่เราเชือกไว้นี้ ใครที่จะไหว้เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไหว้พร้อมผมได้นะครับผมนะมีมีเชือกไหม เก็บเก็บดู ไม่เหลือเลย
โอ้โหลูกสาวนี่ใส่ลูกประคำสองพวงเลยเหรอ
อันนี้ถวาย
โอ้โห นึกว่าให้แต่พ่อนะครับผมแขวนนะลูกประคำนะ ลูกสาวก็แขวนเหมือนกัน
ขยะอยู่เนี่ย เหมือนเดิมนะวันนี้รถเยอะมาก รถรถเข้ามาเรื่อย
หนักไหมอันนี้หนักไหม หนักไหม
ๆหนักไหมลูก ของเจ้าแม่กวนอิมนั่นเนี่ย
ไม่หนัก ของแม่กระดิมโอ้โห
พระโพธิสัตว์ที่วัดสมอแคง
นึกว่าใส่แต่พ่อนะไม่ใช่นะให้ลูกใส่ด้วยนะ
ใช่ด้วย วันนี้พ่อหนักกว่าไม่ไหวเลยไม่ใส่อันนี้
โอ้โห ให้ลูกใส่แทน สุดยอด
เสื้อสวยของพี่มันเป็นแบบไหน
ของพี่สวยกว่านี้
เนาะ
รอดูเลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์พี่หมูนะแต่ว่าสวยกว่านี้แน่นอน
ครับนั่น
รุ่นนี้รุ่นปรับปรุง วัดแรก
เดี๋ยวให้ดูเสื้อพี่หมูเนี่ย
ครับ เก้าต่อตัดนับขึ้นครับ
ของพี่แขนยาว
แขนสั้นนี่แหละแต่เป็นคอวี
อันนี้เสื้อพี่หมูข้างในเป็น
ใครที่ยังไม่ได้ไหว้จะไหว้ไหว้พร้อมผมได้นะฮะเดี๋ยวผม
คาถา
ของพี่หมูมันมัน
นำสวดนะครับ พระคาถาของท่านพญาเสกหิรัญภาพนาคราชราชาวังน้ำเข็ก
อย่างเงี้ยมันธรรมดา คือมันไม่เนียนไงใช่ไหมทำภาพแบบว่าไม่เนียนมันมันขอบอย่างเงี้ยมันต้องแบบ
เอาพูดนี้หน่อย
อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มันต้องเบลอออกให้เนียนๆเลย
อืม
แต่ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
สมราคาพูดง่ายๆสมราคาด้วยร้อยเก้าเก้าเนาะของแก
ครับของพี่ล่ะ
สามห้าเก้า
สาม ห้าเก้า
รายได้ส่วนหนึ่งบอกด้วย
แต่ว่ารวมรูปนะ รวมรูปด้วย
เราจะมาซื้อพวกถุงขยะ
ได้ครับ
มาซื้อถุงขยะพวกไหนพวกความความสะอาด พวกเราจะได้เบาแรงกันไม่ไหว
ได้เบอร์อะไรใช่ครับ ถุงขยะแล้วก็ธูปเทียน ถึงเลย
กลิ่นธูปนี่แหละมั้ง
ไม่กินเลย ไม่รู้ไม่ใช่อ่ะหอมคล้ายๆคล้ายกลิ่นไอ้อะไรนะ กลิ่นอะไรที่เราไว้สงกรานต์นั่นน่ะ คล้ายนี่ก็ไม่ใช่กลิ่นมาเรื่อยๆนะเพราะไม่รู้กลิ่นใคร
มาที่นี้
กลิ่นคนฉีดน้ำหอมนี่แหละมั้ง
เนาะ
เดาเอาไง
ทูบนี่ฮะทูบเนี่ยฮะที่กระบะเนี่ยฮะลังที่ลังฮะ
กลิ่นกลิ่นแรงมากอะ กลิ่นแบบมาเรื่อยๆ
เทียนก็มีนะหยิบได้เลยครับ ฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวใครที่จะ ไหว้บูชาเดี๋ยวเดี๋ยวสวดตามผมนะฮะผมจะรอนะฮะ ให้ว่าตามผมนะฮะ นะโมสามจบเสร็จก็ว่าด้วยคาถาของท่านนะฮะ
อ๋อ ลืมว่าจะให้แกย้ายรูปลืมย้ายรูปเลย
แล้ว
อืม
เลยไปฝั่งเดียวกัน
ท่านพอจบแล้วก็อธิษฐานนะครับ ใครยังไม่พร้อมก็บอกนะครับนะโมสามจบพร้อมกันนะฮะว่าพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะ
เห็นเป็นเลขก็เลยส่องให้ดู
วิสุทธิเทวา
ไม่แน่นะ
ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายาวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี พญาเขก หิรันธาตุ นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเทมิตติยัมปิ กายาวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี พญาเขกิรันธาตุ นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัง สมหาลาโภ ปิโย นาคะ ขันธปริตัง นะชาลีติ
ตรงที่